โอเค เดี๋ยวคลิปนี้อธิบายง่ายๆนะครับสำหรับ portfolio นะครับ portfolio คือเราจะสร้าง อ่าเขาเรียกว่าถ้าเป็นศัพท์ของ ของเฟซเขาเรียก portfolio นะครับ แต่บ้านผมเอาง่ายๆ พูดเข้าใจง่ายๆเลยคือกระเป๋านะครับ กระเป๋า Business Facebook คืออะไรครับ กระเป๋า Business Facebook คือนะครับ คือคืออ่ะกูจะอธิบายยังไงวะเนี่ย คือเอาง่ายๆเลยจะเป็นศัพท์บ้านๆ คือหนึ่งเฟสเราเนี่ยเราสามารถสร้างกระเป๋าได้สองกระเป๋า คือ portfolio ได้สองกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิธีการสร้างสร้างไงเพื่อจะมีเพิ่มขึ้นมา พอเราสร้างขึ้นมาเนี่ย หลังจากเราสร้างขึ้นมาในแต่ละกระเป๋าเราสามารถสร้าง bid โฆษณาได้ประมาณห้ากล่องนะครับ อันนี้คือศัพท์ง่ายๆ บางคนถ้าเดี๋ยวตอนนี้อธิบายไปยังมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะทำให้ดู คือห้ากล่อง คือในกรณีถ้าย้อนกลับไปสักสิบอ่าประมาณ ห้าหก ปีที่แล้ว นะครับ ที่พวกผมยิง ad กันเนี่ย มันจำเป็นต้องใช้ ในกรณีจำเป็นต้องใช้เพราะอะไร เพราะสมัยก่อนมันหาเฟซยากมากนะครับ ที่เราจะมายิง ad พอมันหาเฟซยากเราต้องทำไง เราก็ต้องไปตะเวน แต่ไปไปตะเวนเอาฟงเอาเฟซคนนั้นคนนี้มายิง หามันหาซื้อเฟซยาก พอมายิงแล้วในกรณีนี้ถ้ามันบล็อกเลยทำไง เราก็ต้อง เราก็ต้องทำทำเฟซหรือซื้อเฟซขึ้นมาใหม่ใช่ไหมสมัยก่อนนะมันระบบเฟซมันยาก ในการที่เราจะหาบัญชีมายิง ad แต่ถามว่ามันยิงง่ายไหมมันยิงง่าย ในยุคเก่าๆนะครับ ในยุคนี้ถ้าย้อนไปสักห้าหกปีนี่ง่าย พอมาหลังๆมามันเริ่มยากขึ้น พอมันยากตอนนี้คนที่ขายเฟซในกงในกลุ่มไม่ว่า จะพิมพ์ใน Google Google ทำอะไรเยอะแยะไปหมด เราก็หาได้ครับ แต่ แต่ก่อนนะมันจำเป็นต้องใช้ step ผม เดี๋ยวผมจะบอกว่า portfolio ทำยังไง อันนี้คือคร่าวๆ ในกรณีผมขอย้ำนะครับ ในกรณีที่เราจะทำ portfolio หรือบัญชีโฆษณาเนี่ย เฟซมันต้องแข็งจริง ไม่ใช่ว่าคุณดูคลิปผมจบไป ไอ้เหี้ยพอเอาไปใช้แม่งทำไมกูทำไม่ได้วะ ไม่ใช่ว่าเฟซไหนก็ทำได้นะ ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับระบบเฟซ ถ้าเฟซไหนที่มีความเคลื่อนไหวดี ถ้าเป็นเฟซหลักไทยเนี่ยทำง่าย ตัวนี้ทำง่ายหนึ่งถ้าเราทำมาเพื่ออะไรหนึ่งมันสามารถยิงเบอร์ได้นะครับ ยิง ไอ ดี เฟซได้ ยิง เอส เอ็ม เอส เออไม่ใช่ ยิง ไอ ดี นั่น ไอ ดี นี่ได้ ยิงข้อมูลลูกค้าได้เยอะ เยอะกว่าที่เราจะยิงพื้นฐานที่เรายิง มันยิงได้เยอะครับไอตัวเนี้ย ผมจะสอนสร้างแต่พวกรายละเอียดในการยิงลึกๆ อันนี้เดี๋ยวค่อยใครสนใจเข้ามาเรียน นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกคือแต่ละเฟซมันไม่ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆทำได้ มันต้องเป็นเฟซเฉพาะนะครับ เฟซที่ทำได้หรือไม่ใช่ว่า เห็นผมทำได้แม่ง พอดูคลิปแล้วอยากไปลองทำเอาเฟซหลักที่เรายิงทำชิบหายไววอดนะครับ ผมจะบอกเลยบล็อกนะครับบล็อกอย่างเดียวนะครับ ไม่ไม่ไม่เหลือนะครับ เราถ้าเราอยากจะลองวิชาเราต้องไปหาเฟซที่ที่อ่า เล็กๆน้อยๆอ่ะเฟซซื้อร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยมา test เอา ไป unlimit ไปปลด แปดพัน มา test โอ้โหบล็อกนี่ชิบหายนะครับผมจะบอกเลย ไม่ใช่ว่าเฟซไหนจะทำได้ อันเนี้ยที่ผมจะทำคือผมก็ไม่รู้ว่าเฟซผมจะทำได้หรือเปล่า แต่ผมอยากจะลอง test ให้ดู ในกรณีที่ทำได้อะมันอยู่ในคอร์ส ad ผมอยู่แล้วในในคอร์สนั้น แต่อันเนี้ยผมอยากจะทำคลิปใหม่ ให้ทุกคนได้ดูว่ามันจะทำได้ไหม ประมาณนี้ครับ อันดับแรกเลยเราก็เปิดตัวจัดการโฆษณาเราขึ้นมา เราจะเห็นไหมมุมขวามือ อ่ามันจะเป็นบัญชีโฆษณาหลักของเรานะครับอ่าวิธีการสร้าง portfolio ทำยังไง แล้วกดสร้าง แฟ้มผลงานธุรกิจ อันดับแรกเราก็ใส่ใส่ชื่อพอร์ตเราลงไป portfolio ลงลงไปชื่ออะไรก็ได้ครับ อ่าส่วนอันนี้เป็นชื่อนามสกุลมั่วแม่งไปเลยครับ อ่าส่วนข้างล่างเป็นอีเมลธุรกิจ อีเมลธุรกิจออกมาจากไหน อีเมลไหนก็ได้ อีเมลเฟซ อีเมล Gmail อะไรได้หมดครับ ไปก๊อปแม่งมาเลย ผมไปก๊อปก่อน ก๊อปเมลก่อน ก๊อปเมลมา สักครู่ ก๊อปใส่ มาลุ้นได้ไม่ได้ ไม่ได้ก็จบ โอเค ได้ ถ้าโอกาสนี้ได้นะครับ โอกาสนี้ได้ อ่ะ แล้วก็กดถัดไป อันนี้ไม่ต้องกด อ่ะ กดถัดไปยืนยัน ยังไม่จบ เรากากบาทออกไป ไปเข้า Gmail เรา มันจะมีข้อมูล อ่ะ ข้อความแจ้งเตือน มันจะให้เรายืนยันกระเป๋า portfolio เรา นะครับ กดเข้าไป นะครับ เห็นไหม มันจะมีโผล่โผล่ขึ้นมาเห็นไหม เราจะเห็นกระเป๋าขนมปี๊บที่โผล่ขึ้นมา นี่ผมเรียกว่ากระเป๋ามันน่าคล้ายเหมือนกระเป๋า แต่จริงๆเขาเรียกว่านี่ไง portfolio ธุรกิจ ถ้าย้อนกลับไป ห้าหก ปี เขาจะเรียกว่าอ่า Business Facebook Overview นะครับ เราต้องไปทำ Business Facebook Overview แต่หลังๆมาแม่งเป็น portfolio แล้ว มั่วซั่วไปหมดอัปเดต ชิบหายไปวอด Facebook ตอนเนี้ย นะครับ มันชอบมันชอบ มันชอบไอ้พวกแม่งยิงร้อยสองร้อยนะ มันไม่เอาใจไอ้พวกแม่งอัด ad วันละแสนสองแสนนะไอ้เนี่ย มันไม่ได้มันไม่ค่อยสนใจมันชอบเงินน้อยพวกเนี้ย แม่งคนมีเงินทุนที่จะยิงแสนสองแสนมันไม่ให้ ad ผ่าน แต่ยิงร้อยสองร้อย ad ผ่านดีชิบหาย นะครับ ได้เงินกับพวกเราแม่งโคตรเยอะแต่ไม่ชอบไอ้เหี้ยไปชอบเงินน้อยๆร้อยสองร้อยนะครับ งงกับงงกับพวก Facebook อ่ะโอเคต่อมาดูบัญชีโฆษณากดมาที่บัญชีโฆษณา นะครับมาดูว่ามันจะแดงไหมอ้าวไม่แดงพอไม่แดงนะครับเราได้กระเป๋ามาแล้วใช่ไหมหลังจากนี้เราก็จะมาสร้างบัญชีโฆษณาเราโผล่นะกดดิเพิ่ม กดสร้างบัญชีใหม่ เราก็ใส่ชื่อบัญชีเราไปซะ อ่าโซนเวลาเอาอะไรก็ได้ครับ คุณไปเจอแบงคอกแม่งไปเลย เออ ดอลลาร์แล้วแต่สนัดอ่า สนัดเงินบาทก็ใส่ไปเอาธุรกิจของฉันกดยินยอมซะสร้างบัญชีโฆษณานะครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ยังไม่จบนะไปรอลุ้นว่ามันจะแดงหรือเปล่าอย่าเพิ่งเพิ่มก็ได้กดเรียบร้อยไป ถ้าแดงคือจบนะครับเพราะเฟซมันเฟซเนี้ยเป็นเฟซพื้นฐาน คือจริงๆผมไม่เอาเฟซแม่งหลักที่ผมยิงมา test หรอก เดี๋ยวมันจะชิบหายไปบอดอันนี้ผมเวลาผมสอนผมก็เอาเฟซแม่งกากๆนี่แหละมา test ให้ดูนะครับเอามาดูว่ามันจะได้ไหม อ่า เอ หนึ่ง แล้วก็กดไปที่กระเป๋าไปดูดิตัวจัดการธุรกิจตัวจัดการโฆษณาเรานะครับ ครับไปที่ตัวจัดการโฆษณาเรา โอเคเรากดข้ามไปก่อนอันนี้อันนี้ต้องไปเพิ่มนะครับตอนนี้จำเป็นมากต้องเพิ่ม ไปที่ตัวจัดการโฆษณา มาดูมันจะฟุกได้ไหม ปัญหาแม่งเยอะเปิดเฟซใหม่แม่งเลย โอเคบัญชีผมมันโดนแดงไว้ครับไม่ต้องไปสนใจมัน บัญชีหลักปลด แปดพัน ผมมันแดง แดงเมื่อเช้าคนแอดเยอะไปหน่อย เลยแดง ช่วงนี้ผม conversion ผมไม่ค่อยอยากจะยิงผมยิงแต่ข้อความ conversion ผมรู้สึก ท้อใจกับมันนะครับ เดี๋ยวข้อความค่อยได้ service ลูกค้าอ่ะกดไปดูขนมปี๊บเห็นไหมแล้วสังเกตดูตอนต้นคลิปผมบอกว่าผมมีแค่ bid เดียวเห็นไหมผมโผล่ bid ขึ้นมาเลยไหม อ่า bid ขนมปี๊บเนี่ยหนึ่งโฆษณาอ่าหนึ่งเนี่ยเราสามารถหนึ่งเฟซเนี่ยเราสามารถสร้างกระเป๋า portfolio ได้สองกระเป๋า ใช่ไหม อ่าขนมปี๊บผมก็กดเข้าไปดูดิเห็นไหมอันนี้คือกระเป๋า Business Facebook ที่ผมสร้างขึ้นมาในหนึ่งในกระเป๋าตัวนี้ผมสามารถสร้างผมเรียกว่ากล่องผมสามารถสร้าง เอ เอส หนึ่ง เอ เอส สอง เอ เอส สาม เอ เอส สี่ เอ เอส ห้า ได้ประมาณห้าอันแต่ไม่ใช่ว่าจะสร้างได้เลยเราต้องยิงไปก่อน นะครับ ทำไมต้องสร้างเพราะเราสร้างเพื่อนนี่ไงเวลา เอ เอส หนึ่ง เรายิง ad ไปมันบล็อกใช่ไหมเราก็มายิงต่อ เอ เอส สอง เอ เอส สาม เอ เอส สี่ เอ เอส ห้า ในยุคเก่าเขาทำกันอย่างนี้เพราะมันจำเป็นต้องใช้เพราะมันหาเฟซยากผมก็เลยต้องทำกันอย่างนี้ยิง นะครับถ้าหลังๆมาผมไม่สนใจตอนนี้คนขายเฟซแม่งมีเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองนะครับ ระบบฟงระบบเฟซเต็มไม่หมดซื้อเอาหาเจ้าแข็งๆซื้อเอาแค่นั้นแหละ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องมาทำอย่างนี้ แต่มันก็ยังจำเป็นอยู่ในกรณีที่แม่งอยากจะยิงเบอร์มือถืออยากจะยิง ไอ ดี ไอ ดี เพจ ไอ ดี เฟซอย่างเงี้ยที่เขามากดไลค์กดแชร์เพจเฟซเราเราอยากให้มันไปโชว์หน้า ad ของเขาเราเราต้องมาสร้างตัวนี้ยิงเพื่อจะยิงเจาะเบอร์เจาะ ไอ ดี นี่ตัวนี้มันจะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ยิงเหี้ยอะไรมากมายแม่งไม่ต้องสร้างนะครับ อันนี้เราสร้างเพื่ออะไร เพื่อเราอยากจะยิงเจาะเบอร์ ยิงเจาะ ไอ ดี Facebook ยิงนั่นยิงนี่เยอะแยะ มันรายละเอียดเยอะนะครับ มันสามารถยิงได้เยอะกว่ากัน ประมาณนี้อ่ะลองกดไปดูจะแดงเปล่า ผมว่าน่าจะแดง อ้าวไม่แดงครับ ฟุกไปนี่เห็นไหม ไม่แดงยิงได้เฉยว่ะไอ้เหี้ยขนาดเฟซผีเลยอ้าวโอเค เห็นไหมผมได้เพิ่มมาแล้วหนึ่งกระเป๋านะ จริงๆผมมี ผมจะมีแค่กระเป๋าเดียวสองบัญชีนะ ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา นี่นี่แหละ เทคนิคง่ายๆนะครับ ลองไป test ดูนะครับ คือใครอยากจะเรียนเจอตัวก็ค่อยดีลมา ใครอยากจะเรียนคลิปสู้ไม่ราคาไม่ไหวก็เรียนคลิประบบเต็มออนไลน์แค่นั้นเองครับ ประมาณนี้ถ้าติดตามผมนานจาก YouTube หรือคลิปน่าจะรู้ เออจาก YouTube หรือ Facebook น่าจะรู้ผมคนยังไงนะครับ ก็คือมึงพอใจเรียนคือเรียน ไม่พอใจก็ไปที่อื่นอย่าเยอะกับกูแค่นั้นเองครับ ไม่พูดมากเปลืองขี้ฟันครับ อยากเรียนก็ค่อยดิวมา สู้ไม่ไหวก็ไปไกลๆตีนแค่นั้นเองนะผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับ ประมาณนี้โอเค ค่อยว่ากันคลิปหน้าครับ